อาคารศูนย์เรียนรู้การป่าไม้สวนรุกขชาติเชตวันจังหวัดแพร่หรือที่รู้จักกันในนามอาคารสำนักงานป่าไม้ภาคแพร่เป็นอาคารเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์การทำไม้ของประเทศไทยในอดีตจากการสืบค้นทางประวัติศาสตร์พบว่าในช่วงที่สยามประเทศยังมีการส่งออกไม้สักไปค้าขายยังต่างประเทศไม้สักทองจากผืนป่าจังหวัดแพร่ขึ้นชื่อว่ามีคุณภาพและมีความสวยงามในยุคแรกที่มีการสัมปทานป่าสักจากบริษัทต่างชาติสยามจึงได้สถาปนากรมป่าไม้ขึ้นในปีพุทธศักราช 2439 เพื่อบริหารจัดการป่าสักของประเทศไทยจึงได้จัดตั้งสำนักงานป่าไม้ขึ้นบริเวณริมแม่น้ำยมให้ชื่อว่าสำนักงานป่าไม้ภาคแพร่โดยเป็นจุดสำคัญในการล่องไม้ตามแม่น้ำยมและตรวจเช็คไม้ของเจ้าพนักงานป่าไม้สยามอาคารหลังนี้มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องเริ่มจากเป็นอาคารป่าไม้ภาคแพร่ในปีพุทธศักราช 2444 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2483 จึงได้ยุบรวมกับป่าไม้ภาคลำปางและได้ดำเนินการจัดตั้งเป็นป่าไม้เขตแพร่ในปีพุทธศักราช 2495 แต่ด้วยสภาพภูมิประเทศที่ก่อตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำยมจึงประสบปัญหาพื้นที่ตลิ่งถูกกัดเซาะเรื่อยมาจนในปีพุทธศักราช 2515 จึงได้มีการย้ายที่ตั้งสำนักงานป่าไม้เขตแพร่ไปอยู่ณบริเวณพื้นที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 แพร่จนถึงปัจจุบัน จากนั้นจึงได้ซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสำนักงานป่าไม้เขตแพร่เดิมและปรับเปลี่ยนเป็นเรือนพักรับรองเชตวันสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 แพร่ได้เล็งเห็นว่าบริเวณเรือนพักรับรองเชตวันเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้านการป่าไม้ที่สำคัญมีทิวทัศน์งดงามจากลำน้ำยมและมีบริเวณพื้นที่ที่เหมาะสมในการจัดตั้งเป็นสวนรุกขชาติจึงได้เสนอกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อดำเนินการขอประกาศจัดตั้งเป็นสวนรุกขชาติและได้มีประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2559 และได้กำหนดพื้นที่ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมณวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เป็นสวนรุกขชาติเชตวันมีเนื้อที่ประมาณ 33 ไร่ภายใต้การดูแลของสำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืชกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อกาลเวลาได้เซาะกร่อนความแข็งแรงของทุกสรรพสิ่งรวมถึงอาคารบ้านเขียวหลังนี้ได้ทรุดโทรมลงเป็นอย่างมากจึงได้มีดำริโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารศูนย์เรียนรู้การป่าไม้แต่ระหว่างการดำเนินงานเกิดกรณีข้อวิพากษ์จากภาคประชาสังคมถึงกระบวนการที่ยังขาดการศึกษาทางโบราณคดีและทางประวัติศาสตร์ในการนี้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 แพร่จึงร่วมกับกรมศิลปากรและภาคประชาชนเพื่อกำหนดแนวทางบูรณะฟื้นฟู โดยนำเอาองค์ประกอบเดิมของอาคารกลับมาใช้ให้ได้มากที่สุดและใช้รูปแบบของการก่อสร้างตามที่ได้รับความเห็นชอบจากทุกภาคส่วนซึ่งเป็นรูปแบบตามการสันนิษฐานในยุคที่ 4 จาก 5 ยุคสมัยที่ผ่านมาขณะเดียวกันได้มีการขุดค้นทางโบราณคดีและศึกษาประวัติศาสตร์ของอาคารหลังดังกล่าวพบว่าเดิมเป็นอาคารป่าไม้ภาคแพร่มิใช่อาคารอื่นตามที่เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อมากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้สนับสนุนงบประมาณในโครงการอนุรักษ์และพัฒนาศูนย์การเรียนรู้การป่าไม้สวนรุกขชาติเชตวันโดยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง 1 ปี 1 เดือนเกิดการบูรณาการทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอย่างเข้มข้นภายใต้การสนับสนุนจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมศิลปากรส่วนราชการในจังหวัดแพร่สมาคมรักเมืองเก่าแพร่และเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 จึงได้มีการตรวจรับงานในงวดสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางความพึงพอใจของทุกภาคส่วนปัจจุบันมีผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมสวนรุกขชาติเชตวันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยได้ร่วมให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาพื้นที่อย่างหลากหลายกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเห็นความสำคัญถึงกระบวนการมีส่วนร่วมอันเป็นหัวใจของการขับเคลื่อนให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับจึงมอบหมายให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 แพร่ประสานความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนภายใต้การหารือจากทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าจะพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์การทำไม้ในอดีตโดยให้อาคารหลังนี้เป็นตัวแทนของการพัฒนาด้านการป่าไม้อย่างต่อเนื่องจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันและสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพฤกษศาสตร์ป่าไม้แก่นักเรียนนักศึกษาและประชาชนให้เห็นความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้อีกทั้งจะเป็นพื้นที่ที่ทุกช่วงวัยสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมต่อไป